ตอบคำถามนะคะ จากคลิปที่บุ๊กทำ sleep test เนาะหาโรคหยุดหายใจขณะหลับ ทำที่ไหนคะ ขอรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะ แฟนหยุดหายใจตอนนอนบ่อยมากอยากให้ทำอ่ะช่วงแรกนะคะบุ๊กหา ข้อมูลหารายละเอียดเนี่ยเราสามารถติดต่อที่โรงพยาบาลเนาะได้ตามโรงพยาบาลบางที่เนาะบุ๊กตอนแรกบุ๊กไปติดต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะทุกคน แต่ว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยบุ๊กต้องไปนอนที่โรงพยาบาลเนาะซึ่งบุ๊กไม่สะดวกรู้สึกว่าการที่เราไปเปลี่ยนที่นอน การที่เราเปลี่ยนที่นอนไปนอนที่โรงพยาบาล แล้วก็เราหาอาการขณะที่เราหลับเราต้องหลับสนิทเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยบุ๊กก็เลยคิดว่าอ่ะเราหาที่ที่เขาสะดวกมาตรวจให้ที่บ้านน่าจะสะดวกกว่า แล้วก็เริ่มหารายละเอียดที่เขามาตรวจให้ที่บ้าน บุ๊กเลือกที่ Vital Sleep Clinic อยู่ที่อาคารพญาไทพลาซ่าชั้น 33 ขั้นตอนแรกติดต่อสอบถามรายละเอียดไปทางไลน์ บุ๊กเลือกแพ็กเกจตรวจแบบละเอียดเหมือนโรงพยาบาล ตอนนั้นราคา 8,800 บาท เป็นการที่ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจให้ที่บ้านรอผล 7-10 วันนะคะ ตรวจที่บ้านที่พักหรือว่าที่โรงแรมก็ได้แต่ว่าไม่ให้ไปตรวจที่คลินิกนะคะ ที่คลินิกไม่สะดวก แล้วก็มีการตรวจอะไรบ้างนะคะ จะเป็นการวัดระดับความรุนแรงของการหยุดหายใจขณะหลับ วัดระดับออกซิเจนขณะหลับ วัดระดับออกซิเจนในแต่ละท่าของการนอน วัดระดับความดังของเสียงกรน วัดระดับการนอน วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เช็คว่านอนท่าไหนหยุดหายใจมากที่สุด เช็คคลื่นสมองคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การเคลื่อนไหวแขนขาขณะหลับ แล้วก็การกัดฟัน วิธีการตรวจนะคะ นัดแนะในไลน์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาติดตั้งเครื่องให้เรานะคะ ที่บ้านบุ๊กเนี่ยนัดเวลาตอน5 ทุ่มเพราะว่าเลือกเวลาที่เราใกล้จะนอนมากที่สุดนะคะ แล้วก็ตอนเช้าจะเป็นการที่เราปิดเครื่อง แล้วก็ส่งเครื่องเนี่ยเข้าไปที่โรงพยาบาลเนาะส่งเครื่องกลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รอฟังผลอีก 7-10 วันพอผลออกแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งมาที่ไลน์เนาะแล้วก็นัดวันได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปที่คลินิกก็จะสามารถซูมหรือว่าวิดีโอคอลหาคุณหมอได้ แพ็กเกจราคาที่บุ๊กเลือกนะคะ จะรวมเป็นการตรวจการนอนหลับ การเดินทางของเจ้าหน้าที่การขนส่ง การฟังผลของแพทย์ การแนะนำการรักษาต่างๆของแพทย์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่รวมการตรวจร่างกายเพิ่มเติม แล้วก็การรักษาอื่นๆนะคะ ใครอยากหาโรคหยุดหายใจขณะหลับ หรือว่าทำ sleep test แบบบุ๊กแล้วก็ไม่สะดวกไปที่โรงพยาบาลเนาะสามารถติดต่อคลินิกได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะแล้วก็การทำ sleep test เป็นการหาสาเหตุเบื้องต้นเท่านั้นเนาะเพราะหยุดหายใจจากสาเหตุอะไรเราก็หาการเราก็รักษากันต่อไปเนาะอย่างของบุ๊กเนี่ยผล sleep test ออกมาก็คือบุ๊กหยุดหายใจเนี่ย20 ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ หยุดหายใจทุกๆ 3 นาทีระดับออกซิเจนเนี่ยลดลงไปเหลือ 88%แล้วก็มีอัตราหัวใจเต้นเร็วถึง 114 นะคะ ในคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็ควรจะเต้นที่ประมาณ 50-70 เนาะมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเวียนหัว ในระยะยาวก็จะมีผลทำให้หัวใจวายนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยแล้วมาต่อกันที่คลิปหน้านะ